โยมได้ยินได้ฟังได้มีความเชื่ออย่างนี้ เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีจริง ทำดีก็ดีจริง ทำชั่วก็ชั่วจริง บุคคลหว่านพืชเช่นไรก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น มรรคผลนิพพานหากมีการประพฤติปฏิบัติอยู่ เดินตามมรรคมีองค์แปดอย่างมั่นคง มีความเพียรอย่างต่อเนื่อง โอกาสจะถึงมรรคถึงผลก็มีอยู่ เราจึงพากันลงมาวัดเนี่ย บางคนผู้เฒ่าผู้แก่ อายุแปดสิบแล้ว มองดูนี่มีหลายคนเนี่ย เจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่า เดินยักแย่ยักยันใช้ไม้เท้า แต่เราก็จะเกี่ยวเอาประโยชน์จากชีวิตนี้ให้ได้มากที่สุด ความดีใดที่มีแล้วก็รักษา ความดีใดที่ยังไม่เกิด